เริ่มเรีรู้กันนะคะให้ทุกท่านเปิดะคะเิเนม่าตัวนี้ค่ะเพจ Create New b e t t o n กดปุ่มสร้างใหม่ค่ะ Choose a Screen Ratio of 16:9เลือ,อก, 16, กอัตราส่วนหน้าจอ16:9นะคะ p เพจ Next กด ต่อไปค่ะเพส image a s asset. s e t กด asset รลูกภาพค่ะเพ e l e c t green กดเลือกสีเขียวค่ะเพส the green layer and expand it for 30 seconds กดเล y e อสีเขียวและขยายไป30ิวินาทีนะคะ จะก่อ to r ร a d เห็ดเคลือนมาที่หัวอ่านค่ะเพสเลเยอร์เพสดอกดเลเยอร์แล้วก็กดวาดเขียนค่ะเพสคัลเลอร์กดเลือกสีค่ะ Select pen and press the check button เลือกสีดำและกดปุ่มเช็คถูกค่ะ p Press to select device size กดเลือกขนาดอุปกรณ์ค่ะ p Press to select a device ใช้กดเลือกประเภทอุปกรณ์ค่ะ to draw cartoon according to your imagination ให้วาดรูปกระตูนตามจินตนาการของคุณนะคะ giving, going, the device type can be changed to dog. ระหว่างว่าสามารถเปลี่ยนประเทศอุปกรณ์ในการว่าดได้นะคะ The g r e e n t i e c l o r can also be changed. ขนาดอุปกรณ์สีก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้คะ่ะ If you have a pen, นีดถ้ามีปากกาก็จะสะดวกในการวาดนะคะถ้อง่ทานซันมาทอมถ้าวาดผิดให้กดปุ่มย,ยกเลิกได้คะ่ะท่านซันมาอม is u n d e left กด ปุ่มยกเลิกจะอยู่ด้านซ้ายนะคะ Test one, view, cancel step by step กดหนึ่งครั้งจะเป็นการยกเลิกทีละขั้นตอนนะคะ If you can't go well, it's it okay. Don't think too much. ว่าไม่สวยไม่เป็นไรอย่าคิดมากเชยนนะคะ packing the jogging please to check button หลังจากว่าเสร็จกดปุ่มเช็คถูกนะคะ กาตูนอิเนถัดมากดรูปการ์ตูนค่ะ r e s i z e the image to a smaller size and move it to the bottom right ย่อขนาดรูปให้เล็กลงแล้วย้ายมาด้านล่างขวานะคะ Make e x p a s s the size of the cartoon ready for t h r t y seconds ถัดมาให้ขยายขนาดเลเยอร์การ์ตูน30วินาทีนะคะ Next to r e r e a t ถัดมาเลื่อนมาที่หัวอ่านนะคะ p a k e layers b o t t o n selector กดปุ่มเลเยอร์แล้วก็เลือก,อกอวาดภาพนะคะ Choose color back เลือกสีดำค่ะเพจ The Check b ต t t o กดปุ่มเช็คถูกนะคะ Don't s e m o u n t a ว่ารูปภูเขามา3ารูปค่ะ e x t e น d mountain layer to t h ค s c ้ n ขยายเลเยอร์ภูเขา3าวินาทีนะคะ Move the mountain to the bottom เลือนภูเขามาด้านล่างค่ะ Score to treat head เรื่อมาที่หัวอ่านค่ะชื่อาระตูอิมเมจเลียกรูการะตูนนะคะเ t ็ดคีวัต t ทิลอัน h ์เดรปแอนไซวิวเมจม e กเมนส์ฟ t งก์ต์กาตูปุ่มกุญแจจะอยู่ด้านซ้ายมือจะทำการเคลื่อนไหวให้การะตูนนะคะอิมเมจประตูสังน u n t เ l 30 s e c o n ัน a ์แอส w n i นเดอะพิเ u อร ขึ้นหน่วยกระตนลจนกระทั่งถึง30วินาทีตามภาพค่ะเพลกจะเพลวัด่วจะสี่่มกดปุ่มเพลเพื่อดูผลลัพธ์นะคะเเพิ่มเติมสีให้กับภูเขาค่ะ mít cho nó chân rãi Thật mà hay hoa xem phục <Nic> hỏng Thật mà hay hoa tôn da ไร้สชุดตัวการ์ตูนครั้งหน้าให้เพิ่มไหล๋ให้กับตัวการ์ตูนนะคะพี่เต๋อเป็นไซโอ้เอชช์อินเดอะพิคเจอร์ไดรฟ์หลอกตามภาพค่ะ

Thank you, everyone, for watching and listening. everyone, Bye-bye, everyone. Bye-bye,